แค่คลุมฟางไม่ปอกเปลือกเปลือยดินรักษาความชื้น แค่นี้ก็สามารถควบคุมโรคที่จะเกิดกับพืชเราได้เลยเนี่ยไม่ได้เป็นคำกล่าวเกินจริงเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ไม่ดีหรือจุลินทรีย์ก่อโรคเนี่ยมันมีอยู่ในพื้นที่ทุกที่อยู่แล้วแต่มีจำนวนน้อยมาก 2-5% ไม่เกินเนี่ยครับเคยอ่านงานวิจัยมาแต่การที่เราไม่คลุมฟาง ไม่รักษาความชื้นปอกเปลือกเปลือยดินเนี่ยมันทำให้จุลินทรีย์ในกลุ่มที่เป็นจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยอยู่ไม่ได้ จุลินทรีย์ตัวดีต้องการที่อยู่อาศัยต้องการความชื้นแล้วก็ต้องการอากาศแค่การคลุมฟางห่มดินแล้วก็รักษาความชื้นไม่ให้แฉะเกินไปเนี่ยก็เป็นการเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ตัวดีในพื้นที่ของเรา เมื่อมีจุลินทรีย์หลากหลายในพื้นที่เนี่ยมันก็จะทำให้เขาอะ control กันเองจุลินทรีย์ในกลุ่มก่อโรคเนี่ยเขาก็จะถูกจัดการโดยจุลินทรีย์ตัวดีที่อยู่ในพื้นที่ของเราหลาย ๆ ตัวอยู่แล้ว แค่นี้เองครับลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะคลุมฟางห่มดินไม่ปอกเปลือกเปลือยดินแล้วก็รักษาความชื้น ไม่ให้น้ำจนแฉะชุ่มเกินไป หรือขาดน้ำจนแห้งเกินไปจุลินทรีย์ตัวดีก็อยู่ไม่ได้ ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ แค่นี้จริงๆ ถ้าชอบสาระเกษตรดีๆลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม